อยากให้ลองนะคะเออไม่ต้องลองก็ได้ตัดสินใจเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ
อืมค่ะ
มันก็จะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วแม่เจอตัวสินค้า ดีคอนแทค เนี่ยผ่านทางไหนคะ
อ๋อในใน เฟซบุ๊ก อะค่ะ
อ๋อ แม่เล่น
ค่ะ
Facebook เหรอ
ก็สั่งเลยเพิ่งไปหาหมอพอพอเป็นก็ไปหาหมอเลยครั้งแรกจะแสบตาก่อน
สั่งเลย อ๋อ
แล้วก็น้ำตาจะไหล
แสบตา อืม
ตลอด แล้วทีนี้พอไปที่โรงพยาบาลหมอเขาตรวจเขาบอกว่าแบบเลือดออกในตา
อืม
แล้วก็จะเป็นแบบใยแมงมุมค่ะ
อืม
เป็นใยๆเต็มไปหมดเลย จะมองไม่เห็นเลยข้างนี้
อืม
แต่ข้างนี้ก็เป็นเป็นน้อย แต่หมอก็เลยบอกว่าถ้าเราไม่รักษาก็คือจะเราจะมองข้างเดียวอ่ะแล้วข้างนี้ก็จะเป็นใยๆตลอดเนี่ยทดลองมาหลายยี่ห้อแล้ว แต่ก็ไม่ดีขึ้นแต่พอดีมาเจอตรงเนี้ยก็เลยแบบเออขอลองอีกสักครั้งดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม คุณแม่จำลองนะคะ เคยเลเซอร์มาแล้วนะคะ สิบ กว่าครั้ง เนื่องจากที่ดวงตาเนี่ยมีอาการ เอ่อ เหมือนมีหยักใยลอยไปลอยมา แล้วก็อาการตาพร่ามัว
ค่ะ
นะคะ ก็ตัดสินใจที่จะกินตัว วีโว่ นะคะ แล้วก็ ดีคอนแทค นะคะ ชุดแรกไปนะคะ หลังจากที่กินแล้วเนี่ย คุณแม่มีอาการดีขึ้นนะคะ ก็เลยสั่งต่อเนื่องนะคะ แม่คะ ก่อนที่จะกิน ดีคอนแทค กับ วีโว่ แม่กลัวไหมคะว่ากลัวจะมองไม่เห็น
กลัวเหมือนกันค่ะ <laughs> จะให้หายแป๊บเดียวมันเป็นไปไม่ได้
เป็นผลลัพธ์ของการใช้นะคะ ที่ทำให้คุณแม่กลับมามองเห็นได้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะ และสำหรับท่านที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะคะ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อนะคะ ได้ที่ตัวแทนจำหน่ายที่เบอร์โทรด้านนี้ได้เลยนะคะ